บัดสิเมื่อพี่น้อง
คือมีสามดอกครับผม
<laughs> ดอกลงเพิ่นบ่ ดอกยังงามๆอยู่เนาะ
แม่น
สวัสดีจ้า วันนี้มาปอกกับสาวป๊อบกัตนาอีกคือเก่าจ้าวันนี้สาวป๊อบพาเขาป่าแต่เสาอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง มาตามหาเห็ดเผิงเนาะตะนาเนาะ
แม่นพี่น้อง
แต่ว่าสิได้สิมันกับมาลุ้นกันจ้าพี่น้องแต่ว่าเพาะไว้แล้วจะเป็นเห็ดเผิงก็ไล่
เอา สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ สวัสดีทุกคนทุกท่านละพี่น้อง
ตัวนี้
มื้อนี้ก็มาพอกันอยู่ป่าคือเก่าละพี่น้อง
ตัวนี้สูง
พาเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าเนาะ
แมน โอ
ตามเห็ด้เผิงขาลายพี่น้อง
ดอกตุบุ
เมื่อวานนี่มานแห้งเนาะสปอมเนาะ
แม่นจ้ะ วันนี้เอามาสองตา
รุ่น มื้อนี้รุ่นเบิ่งมาสิมานคือเก่าบ่ เมื่อวานเอามากับตาเดียวอู้ยจนบ่มีแนวใส่เนาะสปอมเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้เอามาสองตาพี่น้อง เอา
อย่างมามาปอเห็ดผึ่งเขาเนาะ
เข่าขาขนพี่น้อง
อืม โมเมนเขาขาขน
ยัง
เขาใหญ่
บ่
โอ้ยมีสิทธิ์เด้นี่ตาหนา เห็ดผึ่งขาวว่ะ
ผึ่งขาวผึ่งไข่ก็ออกนะวันนี้เนาะ
<laughs> ออกยังแห้งเนาะ
แม่น
เอาเห็ดผึ่งขาลายจ้ะพี่น้องสองดอกงามๆเลยจ้า มีแต่ดอกตุมุตะมิเด้อจ้ะพี่น้อง
ดอกหนึ่งพี่น้อง สีดอกเพิ่นดำแห้งเนาะ
วันใบตองอะลูก <laughs> อุ้ยหุ่นดอกหนึ่งอยู่เถิง
แม่น
วันใบตอง
เอาเห็นจากดอกสปอบ
ดอกหนึ่งจะหันบาน
ดอกหนึ่ง
บานแข็งจ้ะ
เมื่อวานนี่เทิงเฮ็ดเผิงน้ำอ้อยเทิงเฮ็ดเผิงข้าวลายเนาะสปอบเนาะ
แม่นยังไปบ่ถึงโซนอยู่
เอา รุ่นเบิ่งมื้อนี้สิเป็นจังไดพี่น้อง
ลังซ้ำจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดหลังซ้ำขึ้นใหม่บ่สปอบ
แมนโอ้ขาบักเหงา
อุ้ย ดอกอย่างงามเลยเนาะ ปาดพี่น้อง อดซ่อนบ่พี่น้อง
ขา
มาโผดแท้เนาะ
แต่ว่าดอกหน่อยเป็นมีเด้อตะนะนั่น
โอ้ ขาใหญ่กว่าปมือพี่น้องพุ่นน่ะ เดี๋ยวโปสปอบกับขาเห็ด
อุ้ยดอกแวนตุ๊กตาเนาะ
ว่ามันตุ๊กตาอุ้ยดอกหน่อยสปอบ
ดอกหน่อยหลายอยู่คงว่า
เอาปกไว้ปกไว้ปกไว้ สิได้เก็บต่อได้นี่ เอา
ออกมาอีดีเนาะ
แม่น
อ่า
วันนี้น้ำล้างสำจะเป็นยังไงครับผม
โอ้ย
เนาะ พานำหลังสำลง มักคักพี่น้องมักสีเพิ่น สีนี่ก็กินขาดอะพี่น้อง
เป็นตุงจ้าวันนี้เบิ่งแน่ละพุ่น
เอา มากำมาหลายส่ง
<laughs> อุ้ยพุ่นดอกนึง
ส่งคือละสปอบเผาบานนี่
อ้าวความมัน
ตามเฮ็ดดอกเนาะ
<laughs>
เอา เฮ็ดเผิงเริ่มถอย เฮ็ดดอกขึ้นต่อนะสปอบเนาะ
จ้าโอ
อุ้ย้สิได้เก็บหอดปีใหม่ดีนะสปอบ
ย โอ้ยพุ่นแล้วม่วนขนาดเลย พึ่งขาลาย
ไล่หลี
<laughs> ลายจนเห็น
ไล่จนบ่เห็นเนาะพุ่นน่ะ
จนจนเห็นห้อยเนาะลาย
เอา หลังซ้ำอีกดอกหนึ่งพี่น้อง จากดอกกับสปอบ
เห็นสองดอกสามดอกที่ใช้หน้าดอกหนึ่งบาท
ผมเฮ็ดหลังซ้ำเนาะ พี่น้อง เอาสปอบ
ดอกเพิ่นแบบสวยเด้อจ้ะ คือ ออกไม่อีหลีเนาะ
แม่น
เอ้าหมานแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้หัวสิหมานล่ะ
ส่งคือแล้วพี่น้อง สีนี่ล่ะมักแห้ง
ขึ้นกล้อง
แม่น เอา ถ้าหลังซ้ำบอกเต็มซองตาแท้พี่น้องมื้อนี้
โอ้ยเหลือผมแล้วคือ
นั่นเอา
เห็ดผึ้งกระดงจ้ะพี่น้อง อู้ดอก บานแข็งเด้อจ้ะ
แกงแสบแล้วพี่น้องเพิ่นกระดงเนาะ อย่างงามเลย
เห็ดหลังซ้ำ
สีนี่ขึ้นกล่องขนาดพี่น้อง
เฮ้ย
ผึ่งขมิ้นพี่น้อง
เอ้าพี่ดอกนึง
ใช่
ดอกแบบงามเลย
อืม ใส่ลังใส่โตทางยางเลยเนาะ
แม่น
<laughs> สีอย่างสวยพี่น้อง เม็ดหลังเขียวพี่น้อง
ขา นี่เพิ่งเขานอน
เพิ่งก็นอน เอา
ต้องสับ
ถ้าดอกสีแดงก็แดงแต่หน่อยเลยเนาะสปอบเนาะ
แม่นจ้า
เอา
ละโงกก็มี
ไข่ละโงกบาทนี่
เฮ้ย ละโงกขาวเนาะ
เมียน
ละโงกเดือนสิบสองพี่น้อง <laughs> โผดโผแห้งว่าออกเบิดสุเห็ด
เอา เก็บเห็ดวันที่สิบห้าธันวาพี่น้อง
ห้าธันวาเดี๋ยวเด้อ
เอา เก็บเห็ดวันที่สิบห้าธันวาพี่น้อง
ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะตะนะเนาะ
เมียน
เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเด้อจ้าพี่น้องอยู่ในป่า
เอา ลุยสปอบ
เพิ่งขาลายจ้าพี่น้อง
เบิ่งมื้อนี้สิมันมันเห็ดผึ่งทลายคือเก่าบ่
โอ้
แต่ว่าตอนนี้มันไปหลายเติบเนาะสปอบเนาะ
หลายเติบเลยจ้ะเอามาสองตาเด้อมื้อนี้
ปุ่นเห็ดดอกพี่น้อง
อุ้ยเกือบตัวนี้เกือบคาราเบล
ท่านจะเกือบคาราเบล
มึง
เอาลุยเลย
โอ้มันอยู่ในไต่ตองเนาะ
เมียน เอาดอกนี้เอาเลยบ่
เลยเนาะ มันหก
เอา ผึ่งกระลายพี่น้อง
เฮ้ยลายของแท้ติละนี่
เริ่มบานแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
บานจ้ะบานแต่ว่า บานแข็ง
ยังบานแข็งยังหมุน
คือขมิ้น
เอา พี่มาเอาตัวพี่ ผึ่งกระลายตัวนี้
สละ
ฮะพอไปเรื่อยมานไปเรื่อยพี่น้อง เอา เป็นเฮ็ดหยังพี่น้องนี่ แต่ว่าเมื่อวานนี่ผมเห็นไผแขกเก็บไปกินอยู่พี่น้อง คล้ายๆเฮ็ดละโงก เพิ่งเขาหน่อยพี่น้อง อุ้ยเอาไปแกงซะปอบดูนี่
ไปแกงแล้วเสียบ ยำว่ามันไตไก่ด้วยกลึดกลึดกลึด
ทางไหนมันบอก
แม่น
เอา แดงข้ามบ้านนี่
แดงแก้มก็มี
<laughs> โอ้
ออกแนวใดเนาะ
มีทุกเห็ดเนาะ
แม่น
เห็ดหลังสำพี่น้อง หลายเลยสะปบ
ไหนบ่เห็น
นี่มาเบิ่งทีละ นี่
เฮ้ย โอเค
ไป นั่นกระเมียน เอา ตัวใดก่อน
ตัวนี้ก่อน
นั่นดอกหนึ่ง
เฮ้ยมันแล้ว
มานแล้วพี่น้องเลย
มันแล้วมันแล้ว มันแล้ว
เฮ้ย
มันแล้วพี่น้องมันแล้ว
คักเอาโหลดบานนี้
มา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 
ทางไหนอีกครับผม เอา นำไปเบิ่งบานพี่น้อง โอ้
โอ้ยได้ดอกเดียวตัวนี้มาเลย
ในดอกเดียว
แมน
มักสีแหง
มักสี
สีงามแหง เห็ดผึ่งถอยเห็ดดอกออกต่อพี่น้อง
อ้าวได้เก็บหอดปีใหม่
คักแหงเนาะ <laughs> สีแดงเลยบ่
เฮ้ย
โอ้
แดงแดดสวยจังเลยนี่
แนวมักเลยพี่น้องเก็บเห็ดลังสำนี่
เว้ย
มักสีเพิ่นงาม
มันขึ้นกล้อง
แม่นพุ่นน่ะ โอ้แพ็คคู่เลยเนาะ
จ้ะ เฮ้ย
โอ้ย
หืม
<laughs>
หมูหวานบ่เห็นเนาะ
แม่น มื้อนี้โพพี่น้องเฮ็ดดอก
มันนี้จังไหนจังคนมา
สองพุ่นได้สปอบ
ถึงทลายได้เถียง เอาตัวนี้เนาะก่อน
เอาเลยลุยเลย เดียงเจืองคืองเลย บ่แต่เพิ่งเขาเพิ่งติ๋ว
อุ้ยคุณเด็ก คุณเด็กดอกหนึ่ง หมูใหญ่ได้เพิ่นนี่
โอ้เป็นหมูเนาะ เอานั่นลังสำดอกนึงเอาเนี่ย
ไหน
อันอยู่ไหน เอา ไปเร็วกว่าใดเนาะ
อืม
ไปเร็วเป็น กายไปเลยพี่น้อง
บ่เห็นบ่เห็นเลย
<laughs> ปุ่น ที่แรกเห็นดอกเดียวเนาะ บาดนี้เห็นอีกสองพี่น้องโอ้โหหงายซ้ำ
อืม
เอา มองเห็นเพิ่นสิออกใหม่บ่สปอบ
จังหวะแดงข้ามก็เห็นบาด เห็นบัดสุเห็ด ขาตันดีแฮง
ดอกนึง
โอ้ยผุนดอกน้อยเพิ่นตะนะ
ยังสิได้เก็บอีกอยู่เด้เนาะ
แม่น
มีทุกเห็ดพี่น้อง มีหอดละโงกเนาะ
จ้ะ
อ้าว
เป็นขละ
ผึ่งขาลายคือเก่าพี่น้อง เอา หาไปเรื่อยมานไปเรื่อยพี่น้อง
เป็นขละ
เห็นไปเรื่อยเนาะสปอมเนาะเอา
จ้า
ผึ่งขาลายสปอม ออกไม่อีหลีล่ะคือ
นั่นนั่นนั่นเป็นขละจังได
นั่น อุ้ย
เฮ็ดลองซ้ำพี่ดอกจุ้มเพิ่น
นั่นตีละ โอ้ย เตือนเตียนลายบอกผิดบอกถือพี่น้องมัน
โอ้ยดอกจุ้มเพิ่น
เอา
สีแล่ๆตัวนั้น
ตัวนั้นสีแหลบอ่ะ
แม่นมามามาเบิ่งสีแหล่
โอ้ยดอกหน่อยเพิ่น เก็บเอาเลยซะ
โอ้ดอกงาม
ยังหรอ
ก็ได้
ฮะ
พี่เพิ่นก็ได้
เอา
ที่หลัง
บ่แต่ บ่แต่สีไหวไปแล้วก็บ่แม่นเนาะคุณนะ
โอ้แดงกำลังออกใหม่
เอาเก็บเลย
เลยเนาะ
เอาเลย
พี่พี่น้องนี่ล่ะ ดอกงามๆ
ตุมุติมีเลยเนาะ
แม่น พี่ พี่ตะนะ เอ้าพอบ่เฮ็ดบาน
เอาซองมาเนี่ยสปอบ
ดี
เห็นอยู่ในกล่อง
ดี
นั่น ดอกหนึ่งข้างใต้ ที่
โอ้นี่
นี่ นี่ตัวนี้ เก็บมวนก็เฮ็ดผึ่งขาลายได้นี่
มันดอกไง
เมียน สีงามพอ มาสองตามานสองตาแต่ละมื้อนี้
เฮ็ดลังเหลบนสิออกอีก
สองเลยเด้
สามสี่
บ่ตัวนั้น
อืม
เอาอยู่บ่ต้น
อืม
พี่เต็มคาราเบลบ่เอาดอก
อืม
อุ้ยสปอบ
อืม
แมงมุมอ่ะ นี่พี่น้อง
หอย
ตัวกินเห็ด
เฮ้ยบอกหอยก็ได้กินอยู่เบิดปีโลดบาด
เห็ดกับบ่เศร้าออกเนาะเนาะ
แม่น้ำอ้อยเด้อบานพี่น้อง
เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้อง
ขาว
อย่างสวยเลย
อืมดอกเนาะ
แม่น
เอา
เบิดแล้วบ่สปอบ เพิ่งขมิ้นอยู่ข้างกันพี่น้องเก็บมาเลยสปอบ
เบิ่งแน่ล่ะดอก
แต่ว่าดอกนี่โพดโพพี่น้อง
อืม
โพดโพทั้งความใหญ่เนาะ
แม่น
หุ่นดอกหนึ่ง เฮ็ดไม้นี่ดอกใหญ่อีหลีพี่น้อง
โอ้สองดอกเด้อ ดอกใหญ่ห่มนี่
แม่นเอ้า โอ้ยยืนอาดหลาดเลยพี่น้อง
เพิ่งอ้อย
คือมีดอกเดียวสปอบ
หาหมูเป็นปี
เอ้า
เอา
เมื่อวานนี่ดอกหน่อยเนาะ
แม่น
มื้อนี้ดอกเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง
ออกเบิดเด้ตายนี่โอ้หัวหลุด
เอ้า เอา ผึ้งน้ำอ้อยพี่น้อง
เห็นดอกเดียว อืม
ลงเปิดไฟ
เอา นี่ติละพี่น้องดอกแบบงามเอาหน่อยเพิ่นก็ไล่
งามแฮงเนาะ
เพิ่นก็ไล่ออกน้ำกัน
อยู่น้ำกันไปเลยเนาะ
หกแน่ แม่นต้นหกแน่
มีดอกเดียวเพิ่งก็ไหล อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อย่างงามเลย เอา เห็นหมองละดอกพี่น้องบ้านนี้ เอา โอ้ บางแสงเนี่ยครับผม
ที่ได้หาหมู่เพิ่นเด้อ เพิ่นบ่
แต่ว่าดอกยังงามอยู่เนาะ
แม่น
เอา เป็นหมู่เลยพี่น้องบ้านนี้พุ่นนะ เพิ่งขาลายเนาะ
หาเฮ็ดเถอะ มันก็หลายแต่ว่าเฮ็ดน้ำอ้อยเห็นสองดอกคิดว่ามีหมู่เนาะ
แม่น
แม่นเบิดเลย
ดอกนี้ใหญ่แห้งพี่น้อง คือสิเอาได้
เอาได้อยู่
ได้บ่เนาะ
บานแข็ง อุ้ยนั่นไม่โอ้แม่น
เพิ่งยังตัวนั้น
<laughs> จากนี่ เพิ่นขลายเด้อจ้ะพี่น้อง หมู่ใหญ่ค่ะ
ลาดฟาดเลย สามดอกเลย
สามดอก อืม อ่า อืม
<laughs> ที่เตรียมตากันย้อนรุ่นนี้แหละสปอบ
เต็มแท้แล้ว
นี่
เต็มก็ยังหน่อยเนาะ เฮ็ดยังล่ะมหัน โอ้โอ้แม่น <laughs> โอ้โอ้
เบิ่งเบิ่งดอกนี่ถ้าบ่ได้เอาบ่ได้ก็ไว้เป็นเสื้อ
ได้จ้านะทอง
ยังบานแข็งอยู่เนาะ
แม่นหวานแข็ง โอ้ยดอก
เอา
โอ้
จำห่มให้มันได้เด้อสปอบ
อุ้ยอย่าว่าเด้อบาด
<laughs> ผึ่งหวานพี่น้อง
อืม
โอ้ยผุนดอกนึงข้างในครับผม
เอาเลยเนาะ
เอาเลย อู้
ไปดอกเดียวเนาะ หม่อนเอาบ่ได้
ตัวนี้เป็นเสือพี่น้อง เอา พออีกแล้วพี่น้อง อุ้ย ลงเบิงตาน้ำสปอบพี่น้อง
โอ้
พุ่นนะ
สิเต็มแล้ว
ตานี่สิเต็ม สองดอกพี่น้อง ดอกหนึ่ง
ขาเป็นใส่บ่โอ้สองตัวนี้ เพิ่งขมิ้นดอกหนึ่ง
เอา
ดอกเดียวโอ้ยพี่เดดอกหนึ่งโอ้ก็บ่เห็น
ใส่
เฮ้ดิไม้ปังงา
โอ้เดี๋ยวสปอบ
ผ้าห่าง
หมดแดง
อืมอืม อืมหมด <laughs>
พุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้
เอา
เห็ดลังสับพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง
เพิ่งขลายเนาะ เห็นดอกเดียว เพิ่งขมิ้นจ้าอู้ดอกแบบงาม พี่พี่พี่ดอกนะ
สองดอกครับพี่น้อง
สองดอก
เอา เอา ผึ่งขาลายพี่น้อง
ออกคนทางเลยตัว
เนียน
เยอะ
ปูนเถาถึงสองดอกอยู่ข้างใน
แม่นเนาะ
เอา สองเลยเด้สปอบ
เห็ดผึ้งขาว
อืมเบิ่งเบิ่งสิไทยเห็ดหน้าปกให้ เอาเอาเลยซะ ขางบ่งามแฮง เอา เอาไม่สปอบปะนี่ พูนสองดอกพี่น้อง
สองหน่อยก็ยังมีเนาะ
แม่น ผึ่งขาลาย
หาไปเรื่อยพอไปเรื่อยเนาะ
บ่ลายแต่ขาพี่น้องดอกก็ลายคือกัน หมดดินเด้อสปอบข้างขาง เอา
มันนี้มันเนี่ยเฮ็ดผึ่งขลายเนาะตะนาเนาะ
แม่น
ฮะ
เอา เอ้ย
แดงขา
แดงขามพี่น้อง
ผู้ขาตันดีแฮะ
ผึ่งข้าวผึ่งไข่พี่น้อง
ผึ่งขาวผึ่งไข่เอื่อยกับอายโทรมาเฮ็ดหลายแห้งว่าซั่น
บ่มีตาใส่ทั้งผลว่าซั่น
เออบ่มีตาใส
สีขาว
ขาวบริสุทธิ์
ขาวจุนปูนเลยพี่น้อง
บัดสิเมื่อพี่น้อง
คือมีสามดอกครับผม
<laughs> ดอกลงเพิ่นบ่ ดอกยังงามๆอยู่เนาะ
แม่น ปัดสีเมื่อพี่น้อง
บัดสิเมื่อย่างน้ำค่ะ
เก็บเอาเลยเหรอสปอบ
มึงเนี่ยล่ะดอกบักงามเนาะ
แม่น เอา
โอ้ย เฮ็ดผึ้งน้ำอ่อนจ้ะพี่น้องเป็นหมู่เลยเด็ดตะนะ
เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้องมัน
พี่ มีตาแท้แล้วบาด อืม อู้แกงแสบเด้อจ้าน้ำอ้อยนี่
เอา
แต่ว่ามันหกแฮง หายากแฮง
พื้นหกแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาย่างเก็บไปเลยครับกระป๋อมข้างใน เอา
อือ
อุ้ย อุ้ยนี่บ่เป็นหยังเลยสปอบฝ่าเอาหมดขั้น ปุ่นน่ะ
ดอก ปวดหัวแห้งว่ะ
เร็ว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  หมดขั้นหมดขั้นเอา
อืมเฮ็ดน้ำอ้อยยังมาออกโพดออกโพดแต่พี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ
บางดอกกระทายได้บางดอกกระทายบ่ได้พี่น้อง
แม่น
แสงเพิ่นแห้งเนาะสปอบเนาะ
จ้ะถึงเพิ่นหกน้ำเนาะ
แม่น ถ้าเวียงออกก็เป็นแนวนี้พี่น้อง <laughs> ต้องนั่งบังแสงไว้
โอ
ข้าง้ใน
ย โอ้ยมาเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ บ่ได้สปอบ เอา ผึ่งน้ำอ้อยพี่น้อง
อ่อนดอกก่อนเนาะ เห็นเบิดเด้อ
ไปทางปุ่นอีก นั่น
แม่นอยู่บ่
แม่นทีละ
บ่แม่น โอ้ยจ้ะพี่น้อง
ผึ่งน้ำอ้อยพี่น้อง
โอ้ยอยากได้รุ่นนี้นะเนาะ
ฮะ ตาสองพี่น้อง
สิเต็มเลย
ตาสองเหลือหน่อยหนึ่งเนาะสปอบเนาะ
จ้ะ
ตานั้น
เป็นที่เรียบร้อย
เต็มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เห็ดกอพี่น้อง
ดอกหนึ่งเนาะ
กอแดงกอหลวงเนาะ
จ้ะ
เอา สำหรับคลิปวันที่สิบห้าธันวาหกหกพี่น้อง ยอดได้ยอดมันมื้อนี้ก็ถือว่า สุดยอดแฮงเนาะสปอบเนาะ เป็นพี่น้อง เป็นเห็ดเผิงน้ำอ้อยเผิงขะลายให้เก่าแล้วพี่น้อง ตอนนี้เผิงขะลายเนาะ
จ้ะ น้ำอ้อยถ้าบ่เป็นล่านี่หมูมีตาใสเนาะตานาเนาะ
แม่น
เป็นล่าเบิดจ้ะ
สปอบ
สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวปอบกัตนาคงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เด้อจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่ามันสุดยอดเนาะตานาเนาะ
แม่น
ส่วนมากจะเป็นเห็ดผึ้งน้ำอ้อยแล้วก็เห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง ส่วนเห็ดดอกร่วมก็ได้บ่หลายเนาะ
ว่าสิมันเฮ็ดดอกก็บ่หลายเนาะ
<laughs> ดินก็เริ่มแห้งแล้วจ้ะ เอามืออื่นก็มาลุ้นมาติดตามมึงจ้าว่าสาวปอบกัตนาสิพาไปป่าใดไม้ใดแล้วก็มานเฮ็ดจังแน่จ้า
สำหรับไม้ที่เฮามามื้อนี้ก็ ไม้เก่าไม้เดิมพี่น้อง บันน้องเมฆอำเภอมุทะลิกเนาะสปอบเนาะ
จ้ะ
อ่ะก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากช่องเลาะป่ากับตานาไว้นำแน่ หาคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม